สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีมีนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าค่ะ คลิปนี้แอดมินพยากรณ์ให้ชาวลัคนามีน ชาวราศีมีน ฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงดาวในวันที่ 18 สิงหาคม 2566 ต้องบอกชาวลัคนาและราศีมีนก่อนว่าในเดือนนี้นะคะ ดาวนิ่งอยู่ตั้งแต่วันที่ปลายเดือนกรกฎาคมนะคะ เพราะฉะนั้นในครึ่งเดือนแรกเนี่ยเดี๋ยวแอดจะสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าเจ้าตาอยากฟังในแบบละเอียดเนี่ยไปย้อนฟังนะคะ ลัคนาราศีมีนในครึ่งเดือนหลังเกี่ยวกับเรื่องของพระพุธที่โดดเด่นนะคะ ในครึ่งเดือนหลังเดือนกรกฎาคม 2566 จะเหมือนกับครึ่งเดือนแรกของคุณเลย ในส่วนที่แอดจะสรุปให้ฟังเนี่ยมันก็น่าจะเป็นเรื่องของ เริ่มต้นด้วยการงานในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือน สิงหาคม มันยังมีเรื่องของปัญหา นะคะ เข้ามาให้เจ้าตาแก้ไข เพราะว่าดาวเจ้าเรือนกัมมะของเจ้าตาเนี่ยสถิตอยู่ในภพเรือนกระดุมพระ แต่เจ้าเรือนกระดุมพระไปขัดแย้งและอยู่ในเรือนอริในลักษณะฐานะเป็นศัตรู อุปสรรคขวากหนามหรือเรื่องของการแข่งขันในช่วงระยะเวลานี้ใช้แรงมากกว่าเดิม ทุกสิ่งทุกอย่างขอให้ทำเต็มที่นะคะ เจ้าตาฟังก่อนที่จะพบ เดือนสิงหาคม ดังนั้นช่วงระยะเวลานี้ทำให้เต็มที่ไปเลย อย่าประมาทด้วย แล้วก็ตั้งอกตั้งใจในการทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสื่อสาร เรื่องของการทำงาน เรื่องของการรับมอบงานที่ได้รับมอบหมายช่วงระยะเวลานี้มันอาจจะมีเรื่องที่วุ่นวายเข้ามาเยอะแยะ เจ้าตาต้องตั้งอกตั้งใจทำ เพราะสุดท้ายแล้วในวันที่18เนี่ยดาวพระอาทิตย์เนี่ยขยับเข้ามาเป็นเกษตราธิบดีในเรือนอริ และดาวพระอังคารเนี่ยออกจากเรือนอริเข้าไปอยู่ภพเรือนปัตตนิมีตำแหน่งเป็นราชาโชค ถ้าเจ้าตาตั้งอกตั้งใจทำผู้บังคับบัญชาเห็นนะคะ ถ้าเจ้าตาตั้งอกตั้งใจที่จะกลับเนื้อกลับตัวอย่างในกรณีที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องถึงลงถึงศาลนะขับรถขับลาคุยกันไม่รู้เรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันในผับในบาร์คาราโอเกะที่ไปเนี่ยช่วงระยะเวลานี้มันเหมือนกับเจ้าตาคือแอดบอกให้ทำเต็มที่ก็เกิดเรื่องของความสำนึก เหมือนคนทำความผิดแต่เจ้าตาสำนึกอะ ไม่ว่าจะเป็นแพ่งหรือเป็นอาญาอะไรก็ตามอะ เจ้าทุกข์ผ่อนคลายละที่คุณรู้สึกรู้สำนึกหรือว่าคุณพยายามทำมา ดังนั้นเจ้าตาแอดบอกอย่างนี้นะคะ การเงินของชาวลัคนาและราศีมีนเนี่ย แม้จะมีพระราหูล้วงทรัพย์อยู่แต่ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่มีบุคคลเข้ามาช่วย ในช่วงระยะเวลานี้ค่อนข้างที่จะส่งเสริมให้เจ้าตาเนี่ย ในเรื่องของการเงินเนี่ยรื่นไหลขึ้นนะคะ ลัคนาราศีมีนเนี่ย แอดบอกและเชื่อไหม ว่าในเดือนสิงหาคมกลางเดือนเป็นต้นไปเรื่องของการเงินของคุณจะเฟื่องฟูมากเพราะว่าลัคนาราศีมีนนั้นได้ดาวการเงินเนี่ยเป็นมหาจักรนเริมปตานิถ้าลงทุนหรือมีการทำอะไรร่วมกันแอดมองว่ามันจะประสบความสำเร็จร่วมกับเพศตรงข้ามนะไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อพี่ชายน้องชายคนในที่ทำงานที่เป็นเพศตรงข้ามนะคะช่วงระยะเวลานี้ต้องเรียกว่าการเงินนั้นมีลุ้นเกี่ยวกับเรื่องของเงินก้อนใหญ่ เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภความสำเร็จที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งทีนี้นะคะในวันที่27ดาวพระศุกร์ถอยหลังเข้าไปเป็นราชาโชคโชคลาภความสำเร็จบางอย่างกำลังจะได้แต่อาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะอะไรเพราะว่าดาวพระศุกร์นั้นถอยหลังเข้ามาเป็นราชาโชค มันผิดปกตินะคะเจ้าตาต้องรออีกระยะเวลาหนึ่งนะคะให้ดาวพระศุกร์เนี่ยเดินมนเพราะเดินมนก็คือการเดินที่มีพลังเหมือนกันเตรียมจะวิ่งเขาเรียกว่าเตรียมวอร์มละนะคะเพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลาตอนเนี้ย ยังไม่ทันถึงวันที่27เนี่ย ก็อาจจะมีเรื่องของ การพยายาม ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จแต่มันล่าช้าลงหน่อย พอเจ้าชะตาถึงวันที่27สิงหาคม ทุกสิ่งทุกอย่างยังคงนิ่งๆเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของการจะทำอะไรใหม่ๆก็ตาม เจ้าตาก็อดทนไปทำทุกสิ่งทุกอย่างทำเต็มหน้าที่ทำ3ได้10เคยทำ3ได้10ตอนนี้ทำ10ได้10ทำ10ได้8ทำ10ได้7ทำมัน50เลย มันเหนื่อยหน่อยมันยากลำบากหน่อยแต่เจ้าตาจะหลุดพ้นนะคะ วันไหนก็ต้องบอกว่าปลายเดือนกันยายน คือต้องบอกว่าพระศุกร์เนี่ย พักองศาก่อน แล้วก็มนในวันที่28กันยายนมันก็เลยมีห้วงว่างในเดือนหน้าตลอดทั้งเดือนว่าเจ้าตาจะเคร่งเครียดเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาการทำเอกสารการทำสัญญาต้องระมัดระวัง เกี่ยวกับช่วงระยะเวลานี้บุตรหลานบริวารอาจจะเปลี่ยนที่เรียน นะคะเดินทางไกลไปอยู่ไกลไปอยู่ต่างประเทศบุตรหลานบริวารอาจจะเปลี่ยนที่นอนไม่ว่าจะเจ็บไข้ได้ป่วยไปนอนโรงพยาบาลหรือเปลี่ยนที่นอนเพื่อไปเข้าแคมป์หรือทำอะไรต่างๆก็ตาม แอดบอกแบบนี้ว่าช่วงระยะเวลานี้นับจะเป็นช่วงระยะเวลาที่บุตรหลานและบริวารของเจ้าตา อาจจะค้นพบบางสิ่งบางอย่างที่เขาชอบจนคุณจะต้องสนับสนุนเขาแต่ช่วงระยะเวลานี้เขาอาจจะฟุ้งซ่านหน่อยดาวพระศุกร์เนี่ยถอยหลังเข้าไปสู่ภพเรือนปุตตะแต่สุดท้ายฟุ้งซ่านยังไงเขาก็จะได้ไอเดียดีหรือความคิดดีหรือไปพบเจอ คล้ายๆไอดอลของเขาให้คำปรึกษานะคะ ต่อไปนะคะ แอดจะพูดถึงการแยกไม่ว่าจะเป็นตัวตนการเงินการงานความรักสุขภาพนะคะ ในเดือนสิงหาคมเนี่ย ในเรื่องของตัวตนเนี่ยเจ้าชะตาจะเป็นคนที่สบายสบายมากขึ้น หาเงินกลับมาหาเงินได้มากขึ้น มีการลงทุนหรือมีการทำอะไรต่างๆในช่วงระยะเวลานี้ในแบบที่ ร่วมทุน ร่วมทำกับคนอื่น และเงินกับงานเจ้าชะตาค่อนข้างที่จะแยกกันไม่ออก มีโปรเจกต์ใหม่เงินก็ใหญ่โตนะคะ เวลาที่งานเงียบไป เจ้าชะตาก็ไม่ได้ขยับขยายเกี่ยวกับเรื่องของเงินทอง โอกาสมันเป็นอย่างนั้นในปีนี้ เพราะว่าดาวเจ้าเรือนตัวตนดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยไปอยู่ในเรือนกดุมภะนะคะ มันเลยเกี่ยวพันกับเรื่องของทั้งงานทั้งเงิน เจ้าชะตามีเรื่องของการใช้จ่ายทรัพย์มาก อยู่ตลอดเวลาแหละ เพราะว่าดาวพระราหูล้วงทรัพย์ แต่ตอนนี้พระอังคารเข้าไปสู่ภพเรือนปัตตนิพระอังคารเป็นเจ้าเรือนการเงิน แสดงว่าช่วงระยะเวลานี้ 1 มีคนมาช่วย 2 มาช่วยมา support นะคะ 2 มีคนมาร่วมทุนร่วมหุ้นหรือพากันไปทำอะไรบางอย่างแล้วก็จะประสบความสำเร็จค่อนข้างมาก เกิดทิศทางที่สบายขึ้น เพราะฉะนั้นลัคนาราศีมีนเนี่ยเป็นลัคนาราศีที่แอดมินไม่ได้บอกว่าให้จำกัดการใช้จ่ายนะ เพราะว่าคุณจำกัดไม่ได้ มันมีเรื่องของความจำเป็น เพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องใช้ไปใช้กับอะไร คุณดูเหอะ ปุตตะลาภมรณะ ใช้กับลูก ใช้กับงาน ใช้กับลูกหลานบริวารนะคะ ใช้กับงาน ใช้กับการเดินทาง บางคนอยากท่องเที่ยว บางคนอยากเดินทางไปในเส้นทางใหม่ๆ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ก็เรียกว่าไปสูดลมหายใจ ไปมีความสุข เวลาดาว69อยู่ด้วยกันมันมีเรื่องแหละ อยากหาไปทำนู่นไปทำนี่ มีความวุ่นวายในเรื่องความรัก มีความวุ่นวายในเรื่องการเงิน เนี่ยคือดาวศุกร์กับดาวเก้า แต่ถามว่ารายได้ไม่ดีเหรอแอดมิน รายได้ดี โชคลาภมี แต่มันเป็นการเงินที่ถูกควักถูกล้วงตลอดเวลา เจ้าตาถ้าทำงานค้าขายทำงานในหน้าทำงานที่มันเกี่ยวข้องกับสินเชื่อ ทำงานที่มันเกี่ยวข้อง กับ DIY Renovate คุณหมอคุณพยาบาลนักกฎหมายกู้ภัยนักดับเพลิง บอกเลยว่าประสบความสำเร็จค่อนข้างมากในช่วงระยะเวลานี้ได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งได้เลื่อนเงินเดือน เจ้าตาช่วงระยะเวลาต้องบอกว่าการทำงานอาจจะเป็นไปในทิศทางที่ ลุยไม่กลัวใคร เป็นการทำงานในแบบสมัครใจแต่ทำงานหนักหน่อย เพราะฉะนั้นแอดจะบอกให้ชาวลัคนาราศีมีนระมัดระวังการเจ็บไข้ได้ป่วย เพราะสุดท้ายแล้วดาวเจ้าเรือนปัตตานีเข้าสู่ภพเรือนอริ ทำงานได้เงิน มีคนแบ่งไปใช้ เจ็บไข้ได้ป่วย วนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าดาวพระราหูมันล้วงทรัพย์อยู่นะคะ อันนี้คือตัวตน อันนี้คือการงาน การงานก็ทิศทางและความมั่นคงยังค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภเนี่ย เจ้าชะตาเหมาะกับเรื่องของการลงทุนลงหุ้นที่มันเกี่ยวกับการต่างประเทศนะคะ หรือที่มันเกี่ยวกับหุ้นส่วนที่เป็นชาวต่างประเทศ ลาภะเข้าสู่วินาศนะคะ มีตำแหน่งที่เป็นเพื่อนรักอย่างนี้นะคะ ต้องบอกว่าช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาก็มีตำแหน่งเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดอยู่ ต้องระมัดระวังเพื่อนๆเสมอ เพื่อนบางคนนำความเดือดร้อนมาให้ ไปนั่งกินลงกินเหล้าไปหลีหญิงอีกโต๊ะหนึ่งปรากฏว่าอีกโต๊ะหนึ่งคว้าขวดมาตีตีเท่าไหร่ ตีทั้งหมดที่ไปนั่งด้วยกัน ก็ระมัดระวังนะคะ คือเพื่อนจะพาซวยช่วงระยะเวลานี้นะคะ ลาภะเข้าสู่ภพเรือนวินาศเนี่ย แต่เพื่อนพาซวยแล้วไม่ได้เงินน่ะ แต่ไม่ควรจะเป็นเงินค่าทำขวัญถูกไหม ไม่ควรจะเป็นเงินที่แบบว่ามาทำให้เจ้าตาเสียหายอ่ะ แต่มันก็มีโอกาสที่จะเป็นอย่างนั้น เพราะมันผ่าน เรือนวินาศนะคะ เจ้าตาอาจจะได้เรียกร้องเกี่ยวกับเรื่องของการเงินกับคนบางกลุ่ม ได้เรียกร้องได้ฟ้องร้องได้ชนะคดีกับคนบางกลุ่มนะคะ เรื่องโชคลาภความสำเร็จนะคะ ปุตตะมีดาวพระศุกร์เป็นราชาโชคก็มีโอกาสได้อยู่แล้วนะคะ เรื่องของความรักบ้าง ความรักของเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้นะ คนมีคู่ได้รับการเปย์จากคนรักได้ของสวยของงามของฝากนะคะ ได้เรื่องของการเดินทางท่องเที่ยว คู่ครองคนรักบางท่านบางคนอาจจะช่วงระยะเวลานี้อาจจะให้ของแต่ไม่ได้ให้แต่ไม่ได้พาไปไหนเลยเหตุเพราะว่าดาวมหาจักรเนี่ย ดาวแห่งการหาเงิน ดาวแห่งการทรหดอดทน ดาวแห่งเจ้าเรือนการเงินเนี่ยเข้าสู่ภพเรือนปัตตานิ นะคะ และมีตำแหน่งมีทิศทางที่ดีคู่ครองคนรักก็น่าจะ ไม่ไปไหนเลย พยายามทำงาน ให้ได้เงิน ให้ได้ความสำเร็จ นะคะ ส่วน จะ support กันอะไรขนาดไหนแอดก็ว่าทิศทางมันก็ค่อนข้างราบรื่น ส่วนคนยังไม่มีคู่นะคะ คนโสด ช่วงเวลานี้ต้องบอกว่าจะไปพบเจอเด็กๆ หรือพบเจอคนที่อยู่ในเครื่องแบบตำรวจทหาร พบเจอคนที่อายุน้อยกว่า แต่มันก็เป็นไปในทิศทางที่แบบว่ายังไม่ได้คุยยังไม่ตกลงกันแบบชัดเจนนะคะ ดาวพระศุกร์ถอยหลังเข้าไปในเรือนปุตตะเป็นราชาโชค คนคนนี้ถ้าดีดีใจหาย ถ้าร้ายก็ร้ายมากๆ เอาแต่ใจตัวเองมากๆประมาณนี้เลย พระศุกร์เป็นราชาโชคในเรือนปุตตะ แต่อยู่ในลักษณะที่ผิดปกติ แอดก็ต้องทำนายแบบนี้นะคะ อันนี้คือความรักของคนโสดก็คือต้องพูดคุยกันไปก่อน support กันไปก่อน ดูใจกันไปก่อนในระยะเวลานี้นะคะ เจ้าชะตาทำไมคบกับคนนี้แล้วดาวมันพูดว่า ดาวมันส่งแสงแสดงอาการให้แอดมินดูเลยว่าเจ้าชะตาหึงหวงมาก คิดมากกังวลมาก กับแฟนคนปัจจุบันนี้ยิ่งเป็นแฟนที่อายุน้อยกว่าจะยิ่งเป็นมาก เพราะฉะนั้นวางทางสายกลางนะสำหรับคนโสดที่มีคู่บางคนถามแอดมินว่ายังไง คนโสดก็คือยังไม่ได้สมรสอะนะคะ แอดคิดอย่างนี้ เพราะสมัยนี้ใช้คำว่าโสด กับการไม่มีแฟนก็ได้อะไรเงี้ย แต่แอดกำลังแปลแบบนี้ว่าคนโสดที่ยังไม่มีคู่ และคนโสดที่มีคู่อะไรแบบนี้นะคะแอดจะบอกแบบนี้ ทีนี้ในเรื่องของคนโสดที่ไม่มีคู่หรือมีคู่ได้ทั้งคู่อะถ้าเกิดมีคนเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้ก็คุยกันไปก่อนดูใจนะคะดูลักษณะดูวิธีการปฏิบัติตนกับคนอายุน้อยกว่ากับคนที่อ่อนอาวุโสกว่ากับคนที่โอกาสในชีวิตน้อยกว่าลองดูก็ทำ คือคุณอยากจะรู้จักใครคุณต้องรู้จักจากการที่เขาปฏิบัติตนกับผู้น้อยกว่าเขามากๆเนี่ยเขาปฏิบัติตนอย่างไรเย่อหยิ่งบ้าอำนาจสั่งการหรืออ่อนน้อมเอ็นดูดูแลช่วยเหลือ ได้ทั้งสิ้นอันนี้อยู่ที่วิจารณญาณก็คุยกันไปก่อนจนกว่าดาว6กับดาว9เนี่ยเขาจะแยกจากกัน ส่วนในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บลัคนาราศีธนูมีเกณฑ์ของการเจ็บไข้ได้ป่วยเจ็บตาปวดตาเรื่องของทางเดินหายใจทาง เรื่องของ ลำไส้อักเสบประมาณอย่างนี้ก็ได้ค่ะนะคะ เพราะว่าพระอาทิตย์เนี่ยอยู่ในเรือนวินาศ พอพระอาทิตย์อยู่ในเรือนวินาศเนี่ยมันก็จะเป็นหัวใจตาข้างขวาและสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นไข้ตัวร้อนอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังความเครียดสูงทำให้เป็นไข้ ส่วนดาวพุธที่เหลืออยู่เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการพูดจาและมีศัตรูนะคะในระยะเวลานี้ถ้าเงียบๆนิ่งๆมันก็ได้ดาวพุธเนี่ยต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของโรคลำไส้แปรปรวนเรื่องของ ระบบหายใจอ่ะเหมือนเดิมอ่ะเหมือนที่แอดมินบอกนะคะ หลายๆอย่างแอดอยากบอกชาวลัคนาราศีมีนว่าในเรื่องของการควบคุมอารมณ์ เกี่ยวกับเรื่องของการปะทะกับผู้ใหญ่ ถ้าเจ้าชะตาควบคุมได้และมองมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือไม่มองมันเป็นปัญหาเนี่ยเจ้าชะตาจะประสบความสำเร็จและก้าวหน้าค่อนข้างมากอันนี้เป็นทริคท้ายคลิปนะคะ เรื่องการงานเรื่องตัวตนเกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้ใหญ่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสื่อสารที่ต้องพูดจาและใช้น้ำอดน้ำทนชาวลัคนาราศีมีนบางคนมีทริคเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการทวงหนี้ระยะเวลานี้ปากเป็นเอกเลขเป็นโทโบราณว่าถ้าทำงานสินเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของการทวงหนี้ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จค่อนข้างมั่นคงลัคนาราศีมีนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องสินเชื่อนี่ก็โดดเด่นหลายคนคงคิดว่าเอ้ยแอดมินมาพูดเพิ่มทำไมคือแอดอยากจะเติมตรงนี้ให้ว่า อริเป็นเกษตราธิบดีช่วงนี้นะคะถ้าเข้าร่วมกิจกรรมหรือทำการแข่งขันหรือเป็นแคนดิเดต หรือเป็นตัวเต็งแข่งกับใครสักคนเจ้าชะตาค่อนข้างชนะเลิศเพราะดาวเจ้าชะตาเป็นทั้งมหาจักรและราชาโชคดาวเจ้าชะตาเป็นทั้งเกษตราธิบดีในเรือนของการแข่งขันระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุด้วยเห็นไหมสิ่งที่จะกำลังจะบอกอ่ะมันเป็นเรื่องของสุขภาพที่ต้องระแวงระวังอุบัติเหตุก็เป็นอีกเรื่องนึงคือความเหม่อลอยความเครียดความอารมณ์เสียการเหยียบคันเร่งเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ทั้งสิ้นนะคะและดาวเจ้าเรือนวินาศเนี่ยที่เข้า เข้าสู่ดาวเจ้าเรือนลาภะที่เข้าสู่ภพเรือนวินาศเนี่ยก็ยังบ่งบอกว่าเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลาของเดือนสิงหาคมเนี่ย เจ้าชะตาไม่ได้ทุกข์ไม่ได้เข็นใจตามชื่อเรือนวินาศหรอกค่ะวินาศที่เข้าสู่ภพเรือนลาภะมันหมายถึงว่าเจ้าชะตา ถ้าเจ้าชะตาไม่เก่งกำไรเกินไปไม่หวังผลเกินไปเจ้าชะตาจะไม่ขาดทุนในเรื่องของความวินาศเลยจะไม่ขาดทุนหรือว่าถูกหลอกจากเพื่อนที่เขาพยายามมาทำอะไรเพราะฉะนั้นการเก็งกำไรการหวังผลเลิศการคิดว่าจะได้กำไรที่มันมากเกินกว่าปกตินี่แหละเป็นสิ่งที่เจ้าตาควรระวังเพราะลาภะเป็นวินาศโชคลาภความสำเร็จที่คาดหวังจะได้มามันเป็นวินาศมันพังไปมันถูกหลอกมันถูกโกงมันถูกยืมเงินนะคะมันมีอุปสรรคในการ ที่จะประสบความสำเร็จมันถูกยักยอกผลกำไร แต่จังหวะนี้ก็ต้องบอกว่าถ้าแก้ไขปัญหาไปได้เจ้าตารอบคอบอาจจะช้าหน่อยอาจจะไม่ร่วมลงทุนหรือไม่ได้เงินเยอะเท่าที่ใจคิดแต่มันจะค่อนข้างมั่นคง นะคะ ก็ทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นการเดินทางของดาวชาวลัคนาและราศีมีน ขอบพระคุณมากๆสำหรับการ support ช่องนะคะการแชร์ทำให้ YouTube เปิดการมองเห็นคลิปของแอดมินมากขึ้นพอเปิดการมองเห็นคลิปของแอดมินมากขึ้นช่องของแอดมินก็แข็งแรงขึ้นขอบพระคุณสำหรับการส่ง Super Thanks มาเป็นค่ากาแฟให้แอดมินนะคะได้รับแล้วขอบพระคุณมากๆเลยพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ